สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องเอ้ย เตารีดบอกหวยอีหลีพี่น้องเอ้ย
คลิปบ่าวดาวนะพี่น้อง มื้อวานนี้เนาะ พาแม่ย่าไปหยิบสินนะ
เตารีดบอกหวย มันออกอีหยังบัดนี้
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยังขนลุกบ่อยากเซาเลยพี่น้อง แบบว่าบ่คิดว่ามันสิบอกอีหลี แบบว่าเฮาน่ะเห็นหั้นนะ พี่น้องเข้าไปฟังได้อยู่คลิปบ่าวดาวเนาะพี่น้อง เฮาก็กลับเนาะ ซื้อกลับไปกลับมา เฮาเห็นเทื่อแรกนะ 63 ย่าก็สิถืกแล้วมามื้อนี้นั่น โจจะเว้านั่น
ลาวซื้ออยู่ซะ
6336 เคย แล้วก็เว้ากลับนำกันนั่น
เออ
แล้วลาวถืกนำข่อยหยังวะ 10 เฮียก็อยากซื้ออยู่พี่น้องอันนี้นะ ผัวก็อยากซื้อ อยากซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น มักแฮงอีหลีว่าซั่น แบบว่ามาเว้ากันในนี้กับย่าเนาะ ย่าอันอยู่บ้านนาห้วยปังนะ ลาวซื้อแค่สองโตหนึ่งแล้วอะ จักลาวคูณหรือบ่เด้ แต่ว่าเฮาน่ะคูณบนล่างเนาะ ก็เลยถืก อุ้ย พี่น้องเอ้ย ดีใจแฮง
มันออกหยัง
อัน 63
จะเห็นหกหยัง 68
บ่ มันเป็น 68 ได้ มันกลับกันนะ เลขสองตัว 38 บ่ มัน 6336 เออ แม่นหั้นแหละจ้ะ 6336 ข่อยซื้อนะ แล้วก็บัดนี้ 18 กับอัน กับ 81 อะ
เออ 36 18 เออ แม่นหั้นแหละ
เออ เจ้าเป็นคนเว้าเอง
36 18
นั่นแล้ว แล้วมันออก 6336
อ่ะ ก็ถืก 10 บาทพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย ตอนแรกแฮงอัน อยากซื้อแค่ 5 บาทหนึ่ง แม่เพ็ญว่าใส่ 10 บาทโลด มันยาก แล้วมันฮอด 100 พอดี ถืกใต้ดินเนาะพี่น้อง ก็ได้บ่หลายดอก ถ้าแม่นได้กัน อันเซ็นเขาไว้ก็ 100 หนึ่ง บ่ทันได้จ่ายเขาอะนะ
10 บาทก็ได้อยู่ 800
800
800 ก็หากออกก็เหลืออยู่ 700
แม่น
คล้ายๆ ก็บ่ถืก
โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้อง เตารีดบอกหวย เตารีดดำๆ น่ะบ่น่าเชื่อว่าสิบอกเฮา เฮาน่ะเห็นอีหลีเลย แบบว่าเห็นเต็มตาเลย
มันเป็นแนวใด
มันเป็นตัวเลขในเตา
อยู่ในหน้ามันน่ะ อยู่บ่อนเขารีดนะ
มันสิเป็นตัวเลขขาวๆ ดอก เบิ่งในคลิปนะ นี่ตอนจี้กล้องนะก็เห็นบ่คักปานใดนี่ แต่ว่าเฮาน่ะว่า 36 63 เห็นคักอีหลี แต่ตอนแรกเฮาเว้าอะ ตอนแรกแล้วมา บัดนี้หลังๆ นะมาเห็น 18 หากเห็นกับอันนั้นดอก 18 นะ แต่ว่าเห็น 6336 แต่ก่อนหมู่ ย่าก็เว้าอยู่ จักบ่ฮู้ว่าพ่อปู่สิซื้อหรือบ่ บอกพ่อปู่อยู่มื้อวานนี้ แล้วก็ผู้ถืกนำก็ย่าแหละ <laughs> ถืกนำเนาะ
ลาวซื้อเองลาว
เออ ลาวซื้อ
ลาวมัก
มัก เออว่ะ อ๋อ ตรงเป๊ะกับลาวเว้านี่เนาะ โอ้ย มื้อหน้าซื้อหน่อยแท้ๆ ยังว่า ดีใจบ่เซาพี่น้องเอ้ย สิได้เลี้ยงเด็กน้อยอีกแล้ว บอกกับเขาไว้ เลี้ยงขนมดอกสู้กูถืกเลขก่อนมา ว่าเขาไว้ ถ้าก็สิได้ถืกนี่แต่โดนๆ แล้วบ่ซื้อก็บ่ถืกนะ ซื้อเบิดหลายร้อยแล้วมันบ่ถืกนะ ก็สิมาถืก โอ้ย ใส่ชุดหล่อแท้นี่นะ
เออ สุดเจ้ากองพุ้นน่ะ
โอ้ย หล่อ อันนี้ มานี่ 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 โอ้ คนหล่อนี่ ป๋าลุงเอ้ย ป๋าลุงเอ้ย ตุ๊จ้า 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 งานยังบ่ฮู้ได้ว่าเฮาถือ มันก็ซื้อหน่อยแท้ๆ แล้วสิว่าแหละ
แหละพี่น้อง เพิ่นถืกเลขว่าซั่น เฮาก็ถืกเลขคือกัน
กินกล้องนะ
เรื่องบิลเฮาพี่น้องเอ้ย
ถืกเลขคือกัน
ถืกเลขเฮา
กินบ่
บิลเดียวเฮา ถืกเลขคือกันเฮาก็นี่ ถืก 1,200 ถืกจ่ายเขา <laughs> ไปสั่งไม้มาพี่น้องเอ้ย สิมาเฮ็ดตูบน้อยนี่ล่ะ ถืกเลข 10 บาทก็บ่จุบฮอดไม้ซ้ำดอก เบิดไป 1,200 สั่งไม้ก็จักสิพอบ่พอ ก็สิเอาโครงมันซะก่อน ให้มันเป็นรูปเป็นร่างออกซะก่อน ยังบ่ได้จั่งหาใส่ หาไม้หาหยัง หาไม้ไผ่หาหยังใส่ก็ได้ นี่พี่น้อง ตูบน้อยเฮานี่ ไว้นั่งเย็นช่วงฮ้อนๆ นั่นแหละ นี่แหละพี่น้อง ถืกเลข 700 บาท
แม่น
ได้ 700
โอ้ บ่คิดว่าสิ
เท่า 363 เจ๊ มันออก 63 แล้ววะ
เ
จ๊อันนั้นก็ถืกนะ เมียเสี่ยคง เจ้าของร้านใหญ่ก็ถืก
เลขอิหยัง 63
เลขลิง
โอ้ย เลขลิงนี่ช่วยเขาอะ
ช่วยหยังก็ได้เงินคือเก่า เลขแมงมุมกับเลขเต่า พวกเขาว่ามันบ่ค่อยอันนั้น เลขลิงกับมันคือเก่า
อายาเถาะ สิช่วยถือก็ได้เลขได้เงินก็พอ จะถืกเลขหยังแหละ เลขลิง 2363 เนี่ยเขาก็ซื้ออยู่
มันสิเป็นหยังเลขลิง
เนาะ มันก็บ่ได้
เลขลิงบ่ได้เป็นหยัง มาแล้ว มาแล้ว ไม้ 6 เส้นหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย เตรียมเงินไว้จ่ายโลด 1,200
โอ้ กระท่อมน้อยนะ
กระท่อมน้อยนี่ ราคาเบิดหลายเติบอยู่ เพื่อสิแล้ว บ่มีเงินซื้อก็เลยเอาแบบนี้แหละ เพราะมันกระท่อมใหญ่มันเป็นหมื่นพุ้น 8-9 พันพุ้น อันนี้เฮาก็สิ งบเฮาก็สิน้อยลงหั้นแหละ จ่ายอีกแล้ว อันนี้จ่ายเป็นจ่าย มาแล้ว มา มาแล้ว ບໍ່ພໍກໍເອົາສ່ຳນີ້ສາກ່ອນ ພໍໄດ້ໂຄງໄດ້ຫຍັງມັນ. 1,200 ໄດ້ນີ້ກໍໄດ້. ມາເລີຍ ເອົາ ພໍແລ້ວຊະ ເອົາບໍ່ຖອຍແລ້ວ. ຄິດວ່າພັກຜ່ອນແລ້ວວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກບໍ່ ໃຫ້ປະກາດຫາຄົນງານໃໝ່. ເຂົາໄດ້ຄົນງານມາໃຊ້ສອງຄົນນະ. ເອີ
ຄືເກົ່າແລ້ວ.
ແມ່ຖືກເລກແມ່ ຖືກເລກອີ່ຫຼີ ເຕົາລີດບອກຫວຍ ເຮົາເວົ້າແລ້ວ.
ອອກບອກຕົງໆເລີຍເດ້ 63 ເວີຍ ຖືກ 10 ບາດໜຶ່ງດອກ.
ມັນບອກ ເອີ ນັ້ນແມ່ນອີ່ຫຼີ
ແລ້ວ 6336 ເຄີຍເວົ້າ.
ແມ່ນບ້ານນັ້ນມັນຍັງແມ່ນ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ເອົາໄປຫຍິບສິ
ໂອ້ຍ ໄປຫຍິບສິວ່າໄປໄວ້ເຕົາລີດເຂົາ. ເອີ ໂບລານນະເດ້.
ລາວເວົ້າໃຫ້ຊື້
ລາວເວົ້າ ອັນ ໂອ້ຍ ເຕົາກໍເຕົາ ແຕ່ໃຊ້ເຕົາລີດຈັ່ງນັ້ນ ນ້ຳນັ້ນເດ້ ລາວວ່າ.
ເຕົາທີ່ເອົາຖ່ານໄຟລົງນະ.
ເອີ ໄປບາຍມາເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນແລກ ເອົ້າ ມີເລກເພິ່ນວ່າ ມາເບິ່ງນຳກັນແລ້ວບາດນີ້ ພາກັນເບິ່ງສາມຄົນ.
ແລ້ວກໍວ່າແມ່ນນຳເຮົາຢູ່ ມັນເຫັນເບິ່ງຕອນແລກນະເນາະ.
ນ້ຳກໍສູງແຕ່ທີ່ ຫ້ອຍເບິ່ງໄປມາມັນ 36.
ໄດ້ຄົນງານເພີ່ມກໍຊິໄຄແດ່ຢູ່ເນາະ ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ເກົ່າຜູ້ດຽວຍັງວ່ານັ້ນນີ້ ເຈົ້ານະໄປຜູ້ດຽວ.
ອັນນີ້ກໍ
ນ້ອຍໆໜຶ່ງບໍ່? ໄມ້ 48. ໂອ້ຍ
ຢ້ານແທ້ບ່ອນເຮົານີ້ນະ.
ອອກປີໂປ້ ເຮີ້ຍ. ໄປເຮັດເບິດຫຼັງໄປຊື້ກໍຫົວ ເວົ້າແລ້ວເຈົ້າ.
ບໍ່ນະ ຂ້ອຍນະ ເງິນຂ້ອຍກໍຊື້ບໍ່ໄດ້ ໂຕເຂົາຊື້ນະ.
ເອີ
ຜັກງາມເດ້ ຄືບໍ່ເຫັນນະ ໂອ້ຍ ງາມ.
ຄັນເຮົາເຮັດນະ ເຮັດຄືເຂົາງາມ ຄັນໄມ້ພຽງພໍ.
ແມ່ນ ຄັນໄມ້ພໍກໍງາມຄືກັນ ງາມຄືກັນ. <laughs> ໃຄດອກ ມີໄມ້ ມີໄມ້ເຫຼືອ <laughs> ບໍ່ມີບໍ່? ກໍຊິໄດ້ຊື້ຄືກັນແລ້ວກັນນັ້ນນະ. ເອີ ເຈົ້າຊິຜ່າໄມ້ວິກກໍບໍ່? ໄມ້ວິກກໍແຂງໄດ໋ ຄັນມັນບໍ່ຖືກຝົນກໍບໍ່ຫວາຍ ຂະໜາດໄດ໋ນີ້.
ອ້າວ
ຂອບໃຈ.
ໄປອັນນະຍຸ ໄປເຮັດກິນນຳເຂົາຢູ່ຊະ.
ງົວຫ້າໂຕຍັງວະ.
ເມື່ອຍນຳ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າໄປເຮັດກິນ.
ສອງໂຕຂ້ອຍນະ ແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ວານນີ້ນະ ແຕ່ບ່າຍໂມງເວັນນະ ໄປຫາຄັນນະສາມໂຕ. ເຂົາຂ້າຄືນນີ້ນະ ເຮັດດິບເດ້ ມາເບຍໝູເຊົ້າແລ້ວ. ສອງໂຕ. ຈົນຕີ 5 ຈັ່ງໄດ້ແລ້ວ.
ປາດ ແຕ່ພໍແລ້ວຈັກເມື່ອຍ.
ແຖມມັນຍໍເຂົ້າອີກລະ ຍາກໄວ້ ໄວ້ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ.
ສາຍຊິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະ ໄມ້ຫົກໂຕ 1,200 ພີ່ນ້ອງ ໂຕລະ 200 ມັນກໍເພື່ອຊິອັນນັ້ນເນາະ ເພື່ອຊິເປັນກະທ່ອມອັນໜຶ່ງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນງ່າຍໆ.
ໃຫ້ເດີນຖືກເລກມາຊ່ອຍ
ຖືກເລກມາຊ່ອຍກໍເສຍຢູ່
ເສຍຫຼືຈັ່ງໃດ ຊິຊື້ຂະໜົມເດັກນ້ອຍ ລ້ຽງເດັກນ້ອຍອີກເດ້.
ເດັກນ້ອຍກໍລ້ຽງ ເອົາພໍເປັນຮີດກໍພໍແລ້ວ ເຮົາມັນເບິດແລ້ວເດ້ ເອົາຜູ້ລະ 20 ບາດຊະ ຜູ້ລະຖົງໃຫຍ່ໆ.
ງ່າຍນະເວີຍ.
ມັນບໍ່ຖືກເດ້ ມັນຖືກບໍ່ຫຼາຍເດ້ ຖືກຈັກ ຫ້ວຍ ຖືກຈັກ 20 ບາດ ຫຼື 40 ບາດອີກ ປະໂທ.
ໂອ້ ຫາມ່ວນເລີຍເດ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຂະໜົມບັກງາມຢູ່ດອກ ຄັນມີແຕ່ພໍໄດ້ອີກແລ້ວ ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງຢາມັນຖືກ ມີແຮງນະ.
ໃຫ້ໄດ້ຖືກນຳໝູ່ຊະ ຖ້າຈອບເອົາເທິງຈອບເທື່ອໜຶ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ ຄັນແມ່ນທ່ານກໍບໍ່ຖືກໄດ້ ຄັນແມ່ນໄປຊື້ຕາມຄວາມຄິດຂອງຕົວເອງຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ຊື້ໃນເຕົາລີດຊື່ໆ ຄັນແມ່ນຊື້ໃນຕົວເອງຝັນນະບໍ່ຖືກ.
ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ລອດຕະລີ 36 ກະ 63 ນະ. ຢາກໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍຄິດວ່າ ອູ້ ມັນເບິດຫຼາຍແລ້ວມື້ນີ້ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ເອົາດອກ.
ຈັກຊິຊື້ນຳໃຜ
ຈັກຊິຊື້ນຳໃຜອີກໄດ໋ ບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍ.
ກໍວ່າຊິຖາມແມ່ນ
ນັ້ນແຫຼະ ບຸນບໍ່ຮອດ
ບຸນບໍ່ຮອດ
ວາສະໜາບໍ່ຮອດບໍ່ເຖິງ.
ບາງຊຸດກ່ອນນະກໍຖືກທັງປີ ໃສ່ກໍມານີ້ນະ ມັນຢາກຖືກຢູ່ເນາະ. ຖ້າແມ່ນຊຸດກ່ອນນະ ຄັນຖືກຫ້ວຍໄດ້ 2,000 ປາຍບໍ່ໄດ້ 4,000 ບໍ່?
ຖືກສອງໂຕກໍໄດ້ຢູ່ 2,000 ຕິ. ໂອ້ຍ ປີນຫຍັງລູກພີ່? ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປອັນນີ້ກ່ອນ ເຮັດອັນກະທ່ອມເຮົາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໄດ້ໄມ້ມາກະຊິແທກຊິວັດ ແລ້ວກະຊິບາກ ເຮັດເອົາເອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຈັກຍາມໃດຊິແລ້ວດອກ ກໍເຫິງເຕີບ ເປັນສອງສາມທິດພຸ້ນ ບໍ່ຈັກເພື່ອຊິສັ່ງຫຍ້າ.
ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ມັນກໍຊິແລ້ວ ເຮັດ ຕີຮົ້ວກໍຍັງແລ້ວແຫຼະ
ຮົ້ວກໍແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ບາຍບາຍ
ພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເລັວລູກ ບາຍບາຍ ຈຸບໆ ເອີ.